อ่านะครับผม นี่คือกล้อง Olympus นะครับ Olympus นะครับผม Olympus นะครับผมนะ อ่านะครับผม ไอตัวนี้ประมาณ สองหมื่นแปดพัน นะครับผมเนาะ แล้วก็ขาตั้งกล้องอันนี้เป็น สามหมื่นอ่าไม่ใช่สามหมื่นสามพันห้าร้อยนะครับผมเนาะ ทั้งบวกค่าประกันก็ประมาณ สามหมื่นสามพันนะสามหมื่นสี่พันนะครับผมตัวนี้นะครับผม ก่อนอื่นถ้าท่านจะใช้นะครับผม แนะนำให้ ถ่ายรูป ต้องเปิดอันนี้ออกก่อนนะครับผมนะเปิดออกก่อนนะครับผมอ่านะครับผม เปิดออกนะฮะ เปิดออกอันนี้ผมตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับผมตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่านะครับผม อ่ะ มาดูวิธีการใช้นะครับผม ทำทางนี้นะครับผม เวลาเปิดกล้องนะครับผมอ่ะอ่องเอียงนิดนึงนะครับผมต้องขออภัยนะครับเราใช้มือฮะกดลงมานะครับผม อย่าคันให้มันแน่นเกินไปนะผมอ่ะ รัดรัดเกินไปนะผมแน่นเกินไปนะ อันนี้คือ จะบอกอีกทีนะครับผมอ่ะ วิธีการเปิดกล้อง วิธีเปิดกล้องนะครับผม วิธีการเปิดกล้องให้เรา ดัน ไอ้ตัวนี้นะครับผมตัวนี้ ไปที่ออนนะครับผมอ่าเพื่อเราจะเปิดกล้องนะครับผมอ่า เห็นไหมครับว่านะกล้องมันเปิดแล้ว เรามาดูนะครับผม ตั้งกล้องให้ดีๆนะครับผม อ่านะครับผม อ่ะยกขึ้นนิดนึงนะครับผมอ่ายกขึ้นนิดนึงนะครับผมนิดนึงนิดนึงนะครับผมอ่า อันนี้ปรับให้มันแน่นๆเกินไปนะผมเนาะ อ่า แต่ว่าเราต้องล็อกดีๆนะครับผมอันนี้ล็อกดีๆนะครับผม เราต้องล็อกกล้องเราดีๆนะครับผมไม่งั้น มันมีตัวล็อกนะครับผมเนี่ย ตัวล็อกนะครับผม นี่คือตัวล็อกนะฮะ ตัวล็อกเนี่ย จะเปิดนะเวลาล็อก ให้เราล็อกกล้องไว้เราดีๆนะครับไม่งั้น จะตกแตกนะครับผมเนาะตกแตกแล้วก็เสียหายนะครับผมเนาะ อ่านะครับผมอ่ะ เราจะถ่าย เป็นตอนนี้เราอยู่ที่ อ่า auto นะครับผมเนาะ auto นี่คือปุ่มโหมดของเรานะครับผมที่เราจะต้องใช้นะครับผม อ่าค่อยๆเรียนรู้ไปนะเราที่ auto นะ ถ้าเราจะ ถ่ายรูปเรากดนะฮะกด กดลงไปนะครับผมกดตัวนี้นะฮะกดข้างบนนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมที่มือผมดูดูมือผมนะผมข้างบนนะฮะ ตัวนี้ชี้นะผมนะ อ่ะถ้าได้แล้วให้เรากดลงไปนะครับผมอันนี้เป็น อ่าโหมด auto นะครับผม อ่านะครับผม เรียบร้อยนะครับผม จากนั้นเราจะดูตรงนี้ เราดูตรงนี้ย้อนดูตรงนี้เราเราถ่ายแล้วนะครับผมอ่า โอเคนะครับ ถ้าเราไม่ชอบนะเราไม่ชอบเราอยากลบรูปเพิ่มนี้ ลบยังไงนะครับผมอ่ะให้เรามากดตรงนี้นะครับผมตรงที่ ขยะนะครับผมขยะนะกดลงไปนะครับผม แล้วก็เอามือขึ้นไปข้างบนนะครับผม ตรงที่นี้ ไอ เอส โอ นะครับผมอ่ะแล้วก็ กดลงไปนะครับผม โอเคถ้าจะลบรูป ก็ กดคำว่าโอเคนะครับผม จากนั้นรูปก็จะลบทิ้งนะครับผมอ่านะครับผม อ่านะครับผม อ่ะถ้าเราจะถ่ายวิดีโอล่ะ เราออกจากออกจากนี่ก่อนนะครับผมอ่าเราจะถ่ายวิดีโอนะฮะ ถ้าเราจะถ่ายวิดีโอ ให้เรากลับไปที่โหมดวิดีโอของเรานะครับผม อ่า เดี๋ยวนะครับผม ไปที่โหมดวิดีโอของเราตั้งค่าโหมดวิดีโอของเรา กด กดมานะครับผม อ่านะครับผม หมุนมา ให้ถึงขีดสีขาวนะครับผมขีดสีขาวนะครับผม จะมีขีดสีขาวนะครับอ่ะ ปึ๊บ ขีดสีขาวนะครับผมอ่าขีดสีขาว ขีดสีขาวนะครับผมถึงขีดสีขาวนะ ขีดสีขาวนะครับผมนะ นะครับเรียบร้อยนะครับผม อ่ะ จากนั้นแล้วก็ให้เรากดนะฮะกด กดลงไปนะครับผมกดตรงนี้นะฮะกดตรงสีเขียวเนี่ยลงไปนะครับผม อย่าลืมว่า ถ่ายวิดีโอ ผมจะต้องกด record ด้วยนะครับผม record record ตรงไหน คุณกดวิดีโอตรงไหน อ่า อย่าลืมนะผมอ่า บางคนลืมนะผม ถ่ายไปถ่ายมาอ้าวทำไมมัน มันเวลาไปดูแล้วอ้าว ทำไมมันไม่มีนะมันไม่มันบันทึกให้เรานะฮะ อ่าอย่าลืมนะครับผมกดปุ่ม ด้านขวามือสีแดงนะครับผมนี่ อันนี้คือว่าตัวกดตัว record นะครับผมเนาะ กดลงไปนะครับผมกดลงไปเลย ปึ๊บ มันก็จะขึ้นนะฮะเห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นไฟกระพริบสีแดงๆนะครับผมขึ้นแปลว่า มันกำลังบันทึกอยู่นะครับผม ข้างล่างจะเป็นว่า record นะผมอ่า record ใช่ไหมเห็นไหม มันก็จะบันทึกให้เรานะฮะเห็นไหมเห็นไหม กระพริบแค่บันทึกนะครับผมบันทึก มันเราเริ่มเราบันทึกเราบันทึกเสร็จแล้วนะผมจะเอาจะทำไงดีฮะ เราบันทึกเสร็จแล้ว แล้วเราจะหยุดบันทึกล่ะ เราทำไงครับ แล้วเราจะบันทึกแล้วเราก็ไปตัวเดิมนะครับผมไปปุ่มสีแดงนะครับผม ปุ่มสีแดงกด ลงไปหนึ่งครั้งนะครับผมอ่ะเพื่อ เพื่อมันหยุดงานนะครับผมนะมันก็หยุด แสดงว่า ข้างนี้ไม่มีกับไฟกระพริบแล้ว แสดงว่าหยุดทำงานแล้วนะครับผม อ่ะแล้วเราจะดูดูล่ะ เราดูวิดีโอเรามาปุ่มขวามือฮะปุ่มขวามือข้างล่างสีฟ้านะครับผมให้เรากดลงไปนะครับผมกดลงไป อ่า จากนั้นเราก็แตะลงไปเลยนะครับผม แตะลงไปที่วิดีโอของเรานะครับผมมันก็จะเล่นให้เรานะครับผม
มันก็จะขึ้นนะฮะเห็นไหมครับ
อ่านะฮะ
มันก็จะขึ้นไฟกระพริบสีแดงๆนะครับผมขึ้นแล้วว่า มันกำลังบันทึกอยู่นะครับผม ข้างล่างจะบอกว่า record นะครับผมอ่า record มันก็จะบันทึกให้เรานะเห็นไหมว่ากระพริบแล้วบันทึกนะครับบันทึก เราเมื่อเราบันทึก เราบันทึกเสร็จแล้วนะผมจะเอาทางไงดี เราบันทึกเสร็จแล้วนะ แล้วเราจะบันทึก เราทำไงครับ แล้วเราจะบันทึกแล้วเราก็ไปตัวเดิมนะผมแล้วปุ่มสีแดงนะผม ปุ่มสีแดงกด ลงไป
อ่านะครับผม ถ้าเราจะลบแล้วครับผมถ้ามันเราไม่เราต้องการนะฮะ ถ้าเราไม่ต้องการเราก็มาปุ่มนี้เหมือนเดิมนะครับผมอ่า กดลงไปนะครับผม แล้วก็กดมาข้างบน แล้วก็โอเคนะครับกดคำว่าโอเคนะ คือ เราไม่ต้องการนะครับผมโอเคนะลบทิ้งนะครับผม โอเคนะผมเราโอเคนะครับผม อ่า อันนี้คือโหมดต่างๆนะผมที่เราต้องใช้นะผมนะ อ่านะโหมดที่เราต้องใช้นะผม อ่ะโหมดนี้ โหมดนี่เป็น auto นะครับผม อ่ะโหมด auto นะครับผมถ้าเราหมดถ้าเราโหมดกลางคืนล่ะ อ่าจะมีให้เราเลือกโหมดกลางคืนนะครับผมอ่า อ่าโหมดกลางคืนนะครับผม มันมีเวลาอีกไม่มากนะครับผมเนาะอ่าโหมดกลางคืนถ้าเราจะถ่ายคนนะครับผม อ่าถ่ายคนเมื่อกี้นี่ผมกดลงไปแล้วนะครับผมอ่าถ่ายคน อ่าถ่ายระยะใกล้ เรากดลงมานะครับผม อ่านะครับผม ปรับไปที่ ออโต้นะฮะ อ่านะครับผม อ่านะครับผม ถ่ายคนนะครับผมถ่ายคน ถ่ายอะไรก็ มีโหมดให้เราให้เราเลือกนะครับผม อ่ะเราจะถ่ายดาวครับ อืม อันนี้คือโหมดที่เราจะต้องถ่ายดาวนะครับผมเนาะ อ่านะครับผม อันนี้คือโหมดที่เราถ่ายดาวนะครับผม มันจะมีผมสำหรับผมจะใช้อยู่สองอย่างนะครับผม ถ่ายดาวนะครับผมเนาะอ่านะครับผม ก็จะตัวนี้ ตัวหนึ่งนะครับผมทำการถ่ายดาวนะครับผมอ่ะฝากเอาไว้เท่านี้ก่อนนะผมเดี๋ยว อ่ะลืมอีกนิดนึงนะครับผม นิดนึง กลับไป auto นะครับผมเวลา เราจะใช้ให้เรากลับไปที่ auto นะครับผม ถ้าเราจะใช้แฟลชนะผมเราใช้แฟลชนะฮะ เราใช้แฟลชเรากดไปที่ ดันขึ้นไปนิดนึงนะครับผมดันไปนะดันอ่า อันนี้คือใช้แฟลชเวลากลางคืนนะผมถ่ายกลางคืนนะผมอ่ะ ก็อย่าลืมฝากติดตามผมด้วยนะผมถ้าทำไม่ใช้แล้วก็เราก็กดลงนะผม เนาะ อ่ะอย่าลืมติดตามผมด้วยนะผมใน ด้วยนะผม อย่าลืมกดหัวใจให้ผมด้วย โอเคนะครับผม